จะเอาอาหารขึ้นให้น้องแมวข้างบนนะคะเพื่อนๆอืมค่ะ อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราเนี่ยค่ะ อาหารเม็ดของน้องค่ะ เดี๋ยวเราปีนเอาขึ้นให้น้องบนนั้นกัน อืม นั่งลอยตรงนั้นนะคะเมียวเมียว เดี๋ยวจะเอาน้ำใหม่ให้น้องด้วย เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปวางนะคะ นะคะสองตัว ลูกแมวนะคะ น้องแมวส้ม น้องลอยอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราเอาขึ้นไปให้น้อง เดี๋ยวเราจะเอาอาหารไปวางให้น้องค่ะ ก็มีปลาทูด้วย ปลาทูเอาไว้ข้างบนแล้ว ปลาทูคลุกข้าว ใส่ใส่หม้อ วางไว้ตรงนั้นดี มันสูง ขึ้นไม่ได้อะถอดรองเท้าบูทก่อน ปลาทูคลุกข้าวเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ มีสองแบบให้เลือกกินเลยค่ะน้องเหมียว กินนะคะ เขาจะกินอะไร เขาจะกินอาหารเม็ดหรือว่ากินปลาทูคลุกข้าว เมียวเมียว มาเร็ว น้ำน้องยังเหลือนะคะ น้ำน้องยังเหลือค่ะ รอดูกันว่าน้องเขาจะมากินไหม เฮ้มากินแล้วเหมียวเหมียว ไปไหนแล้ว เขาน่าจะกลัวเรา เดี๋ยวเขาก็มากินเองนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราใส่รองเท้าบูท เดี๋ยวไปล้างถังนมก่อน เดี๋ยวไปล้างถังนมก่อนเดี๋ยวน้องเขามากินเองนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน เดี๋ยวเราให้น้องเขามากินเองนะคะเดี๋ยวเขาก็มานั่งไงมาแล้ว มาแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องก็มากินค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมสายตาที่เป็นแสงเขากำลังลงมา ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวกระโดดลงมากิน มากินเร็ว มากินเร็วลูก กระโดดมากินเร็ว วางไว้ให้แล้วไม่ต้องกลัวมากินเร็ว นี่ค่ะเดี๋ยวน้องเขามากิน น้องกระโดดมากินค่ะ มาเร็วมากินค่ะ ไฟโคม ไฟโคมหมดแล้ว นี่ค่ะ ส่องไป จะเจอน้องเขาตรงนั้น ตรงนั้น น้องเขากลัว เราไปแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวปล่อยให้น้องเขามากินเอง นะคะ เจอกันใหม่นะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิป น้องแมวเหมียวแบบนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ นะคะพอเราเดินออกน้องเขาก็มากินแล้ว นั่นไง อ่า มากินอาหารเม็ดนะคะ เจ้าหนูตัวเล็กนะคะ ลงมาจิบน้ำก่อนนะคะ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งกินอาหารเม็ด ดูว่าน้องจะกินปลาทูหรือว่ากินอาหารเม็ดนะคะ อ๋อ กินอาหารเม็ดนะคะ น้องชอบอาหารเม็ดนะคะ ลูกแมว แต่ว่าแม่แมวน่าจะกินอาหารที่เป็นปลาทูคลุกข้าวค่ะ เขาชอบอาหารเม็ดนะคะ สรุปน้องกินอาหารเม็ดนะคะเพื่อนๆ นั่นค่ะกำลังกินนะคะ ดวงตาเล็กๆนั่นคือดวงตาน้องแมวค่ะ พอดีมันมืดอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะเพื่อนๆ โอเคเราไปแล้ว ถ้าชอบก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย